สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ดีไซน์ก็อยู่ที่ม่อนแจ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรบ้าง รอดูเลย
ไปนี่ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อน มีของขายข้างทาง
นี่
ว้าว
มีอะไรอ่ะผลไม้
กิโลละเท่าไหร่ นี่ลูกพีช กิโลเท่าไหร่คะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมา เฮ้ยอยากกินผักนั่นค่ะ เฮ้ยค่ะ เดี๋ยวขอขาลงมามาซื้อผัก เอาวิหมอกวิดีไซน์
เป็นอย่าง
หมอกเห็นหมอกข้างบนด้วยหรือยัง
เห็นแล้ว
หมอกเยอะมาก
แต่ตอนนี้เหนื่อยมากทางคือแบบ
สามร้อยเมตรขึ้นดอย
ชันมากดู
เฮ้ยแต่หมอก โอ้โหยังไม่ทันไปถึงไหนเลยเจอหมอกแล้ว เนาะยังไม่ทันถึงไหนเลยเจอหมอกแล้ว
โอ้ย
ดูถ่ายดิถ่ายหมอกดิ
ดู
ดูโอ
โอ้ my god
้ เราจะไปสวนดอกไม้กันนะคะ สวนดอกไฮเดรนเยีย
ไปอีกแล้วเหรอ
<laughs> นี่ไงเลี้ยวขวายี่สิบเมตรนี่เอง
วันนี้ชุดหนูไม่พร้อมนะดูชุด
เดินขึ้นดอยเหนื่อยมากทุกคน
วันนี้ชุดไม่สีสันสดใสเลย
เพราะว่าตื่นสายใช่ไหม ก็เลยเลือกเสื้อผ้าไม่ทันใช่ไหม
จะตายแล้ว
เลือกแบบรีบเลยใช่ไหม ก็เลยใส่สีขาว
ดู
ไป
หนทางอย่างอีกใกล้จะถึงแล้ว ข้างบนเป็น
อดทน
ฟอร์มูล่ามง
โอ้แต่ดอกเฮ้ยดอกอะหมอกอะ โอ้ ถือว่าวันนี้เรามาถูกนะ มาเจอหมอกไว้ว่า หนามาก
เราเดินขึ้นมาชันมาก อุ้ยดูหมอกทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ แต่ว่า
ใช่ แต่หมอกจึ้งมาก
ขาวโพลนมาก
ใช่ หมอกจึ้งมาก
มีของขายข้างทาง ก็มีชุด
เหนื่อยมาก โอ้ ถ่ายให้ไหม ถ่ายหมอกให้ไหม โอ
นี่
้
ขาวมาก
หมอกจึ้งมากทุกคน
ข้างในก็จะเป็นสวนดอกไม้
เห็นไหมใน ในกล้องก็เห็นใช่ไหม
เห็นอยู่
ว้าว ดูดิ ดูหมอกดิทุกคน ขาวโพลนไปหมดเลย อันนี้คือหมอกนะ
จุดนะ จุดนู้นกับจุดนี้
ไป
ไปทำไมจุดโน้น
โน่นไปตรงนู้นก่อน
มันมีสองที่ไง
สวนดอกไม้ไฮเดรนเยียนู่นนะไป จะไม่เห็นทางแล้วอ่ะ ใช่ หมอกจัดจะจะไม่เห็นทางแล้ว ดีไซน์เย็นไหม เย็นเนาะ วันนี้อากาศเย็นสบาย เล่นไม่ไหวดูจากถนนแล้วไม่น่าจะรอด ฟอร์มูล่าโมงก็ไม่น่าจะรอด นี่ดูทางขึ้นนะ เราต้องเดินขึ้นไป ยี่สิบ เมตรนะคะทุกคน สวนดอกไม้กาแฟอาหารจุดชมวิว ยอดดอยม่อนแจ่ม อาจจะมีเสียงหอบ <laughs> ว้าว ร้านค้าบางร้านก็ปิดเนาะเพราะว่าฝนตก ไม่มีชุดให้เช่าด้วยอะ เช่าชุดด้วยคนที่มีนะดีไซน์ นะ น่าจะชุดถ่ายรูปกับดอกไม้ ต้องถามเขาอะโอ้ย เหนื่อย
ชุดดอยหรือเปล่าที่ใส่
เออ น่าจะ
น่าจะเป็นชุดดอย
น่าจะ ดีไซน์เช่าไหมชุดดอยอะ
นี่ชุดดอยแบบนี้นะ
อ๋อ ถึงแล้วทุกคน โอ้โหดูหมอกไปดูหมอก โอ้ โอ้โอ้ my god
ছাতাও আছে, ওই যে ছাতা।
ค่าเข้าเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทไป
โอ้นี่ทุกคนดูหมอก
আগে একটু এখানে বসে এক কাপ কফি খাই।
สวยมาก
โอ้ โอ้ว้าว โอ้
ไปทุกคนเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างกันนะ ตอนนี้ดีไซน์ซื้อบัตรแล้ว ผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทเด็กยี่สิบบาท
ของหนูเด็กหรือผู้ใหญ่
เด็กทางขึ้นสะพาน บ้านชมวิว บ้านวัฒนธรรม โอเคไปเลย
จึงมาก
วิ
เรากำลังจะผ่านหมอก
ไม่หนาวนะทุกคน แต่ว่ามันแบบเย็นๆ นี่ขาวโพลนเลย เห็นชัดมากว่ามีหมอก มีทางลงบันไดตรงนี้ด้วย นี่ มีดอกไม้เต็มเลย หมอกเยอะด้วย ว้าว หมอกหมอกแบบบางมองไม่เห็นอะไรเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน นะคะ ที่ตรงนี้ มีที่ถ่ายรูปเต็มเลย ข้างบนก็มีแต่ว่าหมอกมันบังนะทุกคน มีที่
แต่เสียง
ชมวิวตรงนี้
ไม่ได้เกมอยู่ข้างบนแล้วได้ยินแต่เสียง
ถ่ายสารคดี
มองไม่เห็น
โอ้ว้าว
มองไม่เห็นมีแต่เคได้ยินแต่เสียง นี่ อืมสวย สวยมาก นี่
หมอกเต็มเลย
เออขาวๆนี่คือหมอกทั้งนั้นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ดูในเกมอยู่บนนู่นลูกได้ยินแต่เสียงไม่รู้อยู่ตรงไหน
คุ้มค่าต่อการมา
อ่าสาวๆถ่ายรูป ให้พ่อเป็นตากล้องให้ไหมล่ะ <laughs> สาวๆถ่ายรูปนะคะทุกคน นี่ นี่มุมนี้สวยให้เห็นให้เออให้เห็นดอกฝั่งนี้สวยเนาะเนี่ย ดอกไฮเดรนเยีย เออ ไปถ่ายใกล้ดอกบ้างก็ได้ เอาเอาเอาวิวหมอกบ้าง วิวดอกไม้บ้าง นู่นโอ้ดูมิตรเกมอยู่ตรงนู้นนี่ว่ะ <laughs> แต่ในกล้องมองเกือบไม่เห็นมิตรเกมอ่ะ บ๊ายบาย ดู
มันขึ้นทางไหนนะขึ้นทางนี้
นู่นไงนี่ไงทางขึ้นอยู่นี่ไง ฮะ มาคุ้มมากใช่ไหม ว้าว เราสาวๆถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหามิสเตอร์เกมกัน
เดี๋ยวป้าเห็นไม่ได้นะ <laughs> อยากจะมากัน
นี่ เนี่ยทางขึ้นตรงนี้ไงเนี่ย มีชิงช้าตรงนู้นด้วยถ่ายรูปอ่ะไปเดี๋ยวค่อยไป ไปเลย มันหมอกไงแล้วมันไม่มีแดดไงมันก็จะย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวค่อยไปแต่งเอา เนี่ย สวยไหม
อุ้ยโทรศัพท์พี่พาปรับให้อยู่ได้อยู่
เออ ไหนได้อยู่ โอ้ ชอบหมอกอะดูพ่อดูพ่อเรายังไปไม่ถึงพ่อเลยนะเพราะเรามัวแวะถ่ายรูป นี่
โอเค
ไปต่อโอ้โห สุดยอด
สวยฟริ้ง
หมอกสุดยอดมากทุกคน
ของพี่พาเอามุมเมื่อกี้เลยนะ
แต่ว่าในกล้องเราแบบว่าอาจจะแบบเห็นแค่ขาวกับดำเนาะคือหมอกขาวแล้วคนดำเพราะตอนนี้คือหมอกมันเต็มไปด้วยหมอกไง ขาวไปหมดเลยอะขาวโพลนไปหมด
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อือหือ ที่เห็นอยู่นี้คือหมอกดู
หนึ่งสองสาม
ขาวโพลนไปหมด
หนึ่งสองสาม
เป็นไงคุ้มค่ามิสเตอร์เกม
โอ้แน่นอน
มิสเตอร์เกมบอกว่าคุ้มค่าที่มา
สุดยอด
นี่ นี่อันนี้คือหมอก ด้านล่างคือดอกไม้ นี่ ว้าวดู ดู อือหือ นี่ ดูข้างล่างดิ มองจะไม่เห็นอะไรแล้วดูดิมีแต่หมอกดูสิอุ้ยดีไซน์ร้านกาแฟหายไปแล้วดีไซน์ดูนี่ที่เนี่ย ตอนแรกเราเดินมาจากทางนี้ใช่ไหม เนี่ยร้านกาแฟตรงนี้ใช่ไหม มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้หมอกบังหมดเลย แล้วดูพ่อนู่นพ่อไหนพ่อไหนไปไปหาพ่อกันไปหาพ่อกัน <laughs> นู่นต้องต้องไปศึกษาจากพี่ป๋องว่าเขาถ่ายรูปเขาต้องมือถือไงเซลฟี่ได้ เออ ว้าว หมอกสุดจึ้งมาก เดินดีๆเด้อทางเป็นแบบนี้
คนอื่นมาไม่เท่าไรรองเท้าเราสองคนนั้นก็แลกแค่ละ รองเท้าแบบนี้
อืม นี่ มาแล้วนะคะทุกคน ระวังด้วยนะพื้นที่สูงนะจ๊ะระวังตก ว้าว อู้หู ว้าว คือเราอยู่ท่ามกลางหมอกดีไซน์เป็นไงคะ
หนาวมากเย็น
สวยไหม จึ้งไหมจึ้งไหม
จึง
เรามาร้านนี้รอบที่สองหรือสามเนี่ยแหละ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอหมอกแบบนี้เนาะ
ใช่
ใช่ สวยมากนะทุกคน ตอนนั้นมาคือมันไม่มีดอก
แต่รอบนี้มา
เอ้ยไม่ ตอนนั้นมาดอกยังไม่บานแล้วก็ไม่มีหมอกด้วย
แล้วก็หมอกไม่ได้หนาขนาดนี้
รอบนี้เจอทั้งหมอกแล้วก็ดอกไม้ก็บานนะ โอ้สุดจึ้งมากไป
มันฝนเพิ่งตกด้วยแหละ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อไปนะคะ ทุกคน ใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้เลยนะ ที่นี่อยู่เขาเรียก เอ่อ ที่นี่ชื่อว่ายอดดอยม่อนแจ่มนะคะ ทุกคนก็คือทางขึ้นม่อนแจ่มขึ้นมาก็เลี้ยวขวาเนาะ
อยู่ที่บ้าน
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในต่อนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย